สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะดาวจะพาเพื่อนๆมาดูไอเดียการทำเหล็กดัดนะคะหน้าต่างนะคะเพื่อนๆหลังจากบ้านสวนที่ดาวได้สร้างเสร็จแล้วนะคะก็มีหน้าต่างดาวทำหน้าต่างอลูมิเนียมเนาะสีดำทีนี้ เผื่อใครที่อยากจะคิดทำเหล็กดัดนะอยากใช้สีอะไรดีหรือว่ามันจะเหมาะกับเรายังไงดีนะคะเพื่อนๆดาวก็เลยมานำเสนอไอเดียให้เพื่อนดูค่ะหน้าต่างตอนแรกดาวก็คิดนะคะหน้าต่างของดาวมันสีดำเนาะอลูมิเนียมสีดำกระจกดำ จะใช้ เหล็กดัดสีดำหรือสีขาวดีทีนี้ก็ลังเลอยู่นะคะพอดูไปดูมาแล้วก็เนาะเรามีของเก่าอยู่ที่บ้านหลังเดิมซึ่งมันก็เป็นเหล็กดัดสีขาวก็เลยอ่ะไหนๆก็สีขาวแล้วก็ลองสีขาวเลยแล้วกันจริงๆก็ชอบสีดำนะคะสีดำมันก็ทำให้ดูคลาสสิกดีเนาะทีนี้เผื่อเป็นไอเดียสำหรับใครที่คิดไม่ตกเหมือนดาวว่าจะเอาเหล็กดัดสีขาวหรือสีดำดีสำหรับบ้านของเรานะคะ โดยสีของบ้านดาวแล้วจะอยู่ที่สีขาวนะคะแล้วก็ หน้าต่างเป็นสีดำอลูมิเนียมสีดำเนาะก็นี่เอามาให้เพื่อนดูเป็นไอเดียค่ะนี่ก็ถ้าหน้าตาของเหล็กดัดที่เราใช้สีขาวแล้วมันจะโอเคไหม มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะสำหรับดาวนะคะเนี่ยค่ะแรกเริ่มเดิมทีมันก็จะเป็นหน้าต่างสีดำแบบนี้นะคะก็มีมุ้งลวดมีหน้าต่างแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนกลางคืนนอนบ้านสวนบ้านไร่นะคะมันรู้สึกเสียวไส้ไปนิดนึงเราก็เลยเหล็กดัดอันเก่ามีอยู่ที่บ้านนะคะทีนี้ตัวปัญหามันก็มีอยู่ว่านะคะ บานหน้าต่างมันไม่เท่ากันเนาะแต่ว่าโดยทั่วไปหน้าต่างที่บ้านดาวมันก็จะมีไซส์บาน120กับ150ค่ะความกว้างนะคะดาวก็อันไหนที่ใช้ได้ก็เอามาใช้ด้วยกัน แต่เผอิญมีอยู่บานหนึ่งบานใหญ่อะค่ะที่บ้านเก่ามันเป็น180ความกว้างแต่บ้านทุ่งนาของดาวที่ใช้เนี่ยมันอยู่ที่200เซนนะคะก็เลยเป็นอะไรที่แบบไม่พอดีกันก็เลยจะต้องหาวิธีเอาตัวนี้ออกมาแล้วก็มาแก้ไขค่ะเพื่อนๆโดยตัดนะคะหน้าต่างบาน180ที่เป็นเจ้าปัญหาเนี่ยก็เลยมาตัดเป็นแบ่งเป็น3ชิ้นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆที่เพื่อนเห็นนะคะ พอตัดแบ่งแล้วเดี๋ยวก็ให้ช่างนะคะช่างญาติก็ออกเหล็กเข้าไปแล้วก็เติมเหล็กเข้าไปค่ะในส่วนตรงกลางแล้วก็ตรงด้านขอบที่เป็นเหล็กแบนๆที่เราเอาไปยึดน็อตนะคะก็ผ่าออกมาแบบนี้พอผ่าออกมาแล้วนะคะ ก็ทำการตัดต่อ ตัดแล้วก็เอาเหล็กมาเชื่อมมาต่อแบบนี้ค่ะตรงส่วนดำๆที่เพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็จะเป็นส่วนที่เรานะคะเชื่อม แบบนี้นะคะวัดกะกะแล้วก็เอามาตอกเชื่อมใส่นะคะเชื่อมตัวแล้วก็จะจัดทรงแบบไหนดีวัดขนาดให้มันเท่ากับ ปกติแล้วเราใช้บานอยู่ที่200เราก็ต้องเผื่อข้างด้วยใช่ไหมคะเผื่อข้างไปอย่างละอีก5เซน5เซนนะคะช่างเขาก็จะวัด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 กะกะตัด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 เชื่อมเชื่อมแล้วเขาก็ นะคะขัด ใช้เครื่องนะจุดจุดจัดจัดจวดจวดนะคะเสร็จแล้วก็ เราก็จะนะคะเติมส่วนที่มันแหว่งเนี่ยเราจะใส่ลายแบบไหนจะเอาลายขวางลายตั้งก็สุดแล้วแต่ ตอนนี้ ช่างนะคะ ก็ เอา เหล็กนะคะดาวไปซื้อเหล็กมาเหล็กเส้นนะคะเหล็กเส้นตันๆนะคะเพื่อนๆถ้าเราซื้อเองเราก็จะได้ขนาดเส้นเหล็กที่มันน้ำหนักเสร็จ ตันแบบแข็งเลย นะคะ ก็ประมาณเหล็กเส้นอยู่ที่ประมาณ1เซนนะคะเพื่อนๆเป็นเหล็กเส้นตัน ราคาก็อยู่ที่100กว่าบาทนะคะ จากนั้นก็มาเราซื้อมาเพิ่มแค่เส้นเดียวค่ะเพื่อนๆจากเหล็กดัดที่บ้านหลังเดิมนะคะก็รื้อถอนๆออกมา เอามาเติมให้บ้านหลังนี้นะคะนับไปกี่บานกี่บานที่ต้องการใช้ เสร็จแล้วมันก็เก่าๆหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มาขัดๆแล้วเราก็จะทาสีใหม่ พี่ช่างเขาก็วัดเนี่ยค่ะเราเติมไป ซื้อมาแค่เส้นเดียวเนาะเส้นหนึ่งความยาวอยู่ที่6เมตรนะคะก็ตัดมา ตัดเหลืออีกนะคะเพราะว่าเราเติมไม่เยอะค่ะเติมขยายเข้าไปจากเดิมมันอยู่ที่หน้าต่างบาน180เติมให้เป็นบาน200แล้วก็เพิ่มขนาดข้าง2ข้างเข้าไปพี่เขาก็วัดนะคะ จากนั้นก็เนี่ยค่ะ ต่อตึกตอกตอกตอกเชื่อมเมื่อได้ครบแล้วเดี๋ยวเราก็จะขัดเสร็จแล้วก็ทาสีนะคะ พอทาสีเสร็จเราก็จะไปตุ้งตุ้งขึ้นเลยกำแพงนะคะสีที่เราใช้ดาวเลือกเป็นสีขาวค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะทาสีขาวเราก็ต้องขัดแล้วก็เช็ดฝุ่นจากอันเดิมเพราะว่ามันเป็นบานเดิมเนาะที่อยู่ที่บ้านน่ะ มีฝุ่นแล้วสนิมก็เริ่มเกาะแล้วนะเพราะว่าเราใช้มาหลายปีแล้ว เช็ดฝุ่นที่มันเกาะอยู่นะคะเอาผ้าเปียกชุบน้ำเช็ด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 ทุก เส้นเลย ขัดขัดเช็ดเช็ดถูถูนะคะตรงไหนเป็นสนิมก็ไม่เป็นไรเราก็ขัดขัดนิดหน่อย
ค่ะตรงส่วนนี้ก็คือเชื่อมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงที่เราต่อเหล็กนะคะเชื่อมลายขวางแล้วก็ลายตั้งขึ้นมาเพื่อเชื่อมบาน3บานนี้ให้ติดกันแล้วก็ขยายความกว้างออกไปค่ะเพื่อนๆก็จะได้แบบนี้นะคะเส้นดำๆคือตัวที่เอามาต่อค่ะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยเชื่อมแล้วเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ขัดค่ะเพื่อนๆขัดรอยตรงเชื่อมรอยต่อนะคะมันจะปูดๆเนาะแล้วก็ขัดๆเอาเครื่องขัดขัดเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอนลงสีค่ะ
เพื่อนอยากจะได้สีขาวสีดำจะแบบด้านแบบเงาแบบไหนก็เลือกได้เลยราคาก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะกระป๋องสีเป็นสีน้ำมันนะคะเราก็จะใช้สีตรงนั้นมาทานะคะเพื่อนๆแรกแต่เดิมเนี่ยบานเกล็ดตรงนี้มันก็จะเป็นสีขาวอยู่แล้วเนาะดาวก็คิดไม่ตกตอนแรกดาวก็อยากได้สีดำให้มันเข้ากับหน้าต่าง แต่ คิดไปคิดมามันสีขาวอยู่แล้วก็เอาสีขาวไปเลยแล้วกันเพราะว่าซื้อสีขาวมีอยู่แล้วไง มันก็จะได้ประหยัดอีกใช่ไหมคะก็เลยอ่ะ เอาไว้ถ้าอยากสีดำก็รอให้มันเก่าแล้วเราค่อยเปลี่ยนสีก็ยังได้
หลังจากทาสีเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเรารอให้สีแห้งนะคะซึ่งสีที่เราใช้ในวันนี้เป็น 4 in 1 มันก็แห้งเร็วนะคะผสมทินเนอร์แห้งเร็วดีมากค่ะทิ้งไว้แป๊บเดียวประกอบกับแดดที่แรงๆเราก็สามารถรอแป๊บเดียวแล้วก็ติดตั้งได้เลยค่ะเพื่อนๆทาเสร็จแล้วนี่เลยก็ช่วยกันยกขึ้นมาช่างก็เก่งมากเลยค่ะจวดจาดจวดจาดข้างบนตอกตอกทุบๆนะคะ ใช้สกรูหมุนจวดๆแล้วก็เอาพุกเข้าไปเบอร์7นะคะตามด้วย น็อตก่อนที่เราจะ ติดตั้งก็วัดก่อนนะคะเพื่อนๆวัดกะให้เรียบร้อยจากนั้นก็เจาะจวดจาดจวดจาดนะคะ ติดแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะนี่บานสุดท้ายที่เราแก้ไขก็คือ บานอื่นแค่เช็ดทาสีนะคะแต่บานนี้เราต้องผ่าแล้วก็ยืดขยายให้มันได้200เซนแล้วก็ประกอบร่างใหม่นะคะโดยเชื่อมตรงกลางที่เพื่อนๆเห็นนะคะเห็นไหมคะก็จะเป็นบานแยก3บานเนาะแล้วก็มีตัวกลางเป็นเส้นๆตัวนี้ด้วยการใช้ต่อเชื่อมเหล็กเพิ่มเข้าไปค่ะเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆบานใหญ่สุดนะคะเราก็จะได้นอนหลับอย่างสบายใจเพราะว่า เวลาอากาศร้อนก็เปิดหน้าต่างแล้วก็ให้ลมพัดเข้ามาได้อย่างสบายใจเลยนะคะก็เป็นไอเดียสำหรับใครที่อยากจะนะคะ หาเหล็กดัด ให้มันเหมาะกับหน้าต่างของเราจะใช้สีอะไรดีอันนี้ดาวก็เป็นตัวอย่างสีขาวกับหน้าต่างสีดำให้ดูเผื่อใครจะเป็นไอเดียนะคะเพื่อนๆ ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับใครที่ชอบก็ลองไปทำดูค่ะสวัสดีค่ะ